แฟนคลับของพัทยายูไนเต็ดขอเรียนเชิญเลยครับ
นี่ครับ จังหวะ ในต้นเกมนั้นเชียงรายในบุก
We would like to invite Chiang Rai United Fan Club to change places
ค่อนข้างที่จะน่าก ลัว จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะ ที่มีโอกาสได้มงแล้วก็
and give
ท่านใด
United.
ที่ได้รับตู้เย็นถ้าได้ยินนะครับรีบมาเลยครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีท่านอยากแจกครับนี่นะครับ
ทางด้านของผู้รักษาประตูครับธนินแซ่เอียดเซฟเอาไว้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับ โยนเข้าไปโดยโชคลาภนะครับและนี่ครับเทคตัวมง
ท่านยืนรออยู่ด้านล่างนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับแฟนคลับของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับขอเรียนเชิญเลยครับนะครับ
โดยทางด้านของ ซูซ่าดาซินวานะครับยิ้มเลยครับ
The person who won the refrigerator prize, please come forward.
แล้วก็นี่เป็นจังหวะบุกของทางด้านของพัทยาบ้าง
นะครับเป็นภาพที่
เลยไปนิดนึงครับโอเบียนา
น่ารักน่ารักของแฟนบอล
แม่เกี่ยวไม่ติดครับจังหวะนี้
ชาวไทยนะครับ แฟนคลับของทุกสโมสรนะครับ
นี่ครับหลุดไปครั้งเอฟเฟ่ แล้วก็โอเบียนา
มีหนึ่งเดียวในโลกครับก็คือเมืองไทยของเรา
วิ่งถลำไปแล้ว
พี่เป็ดอยู่พัทยามานี่
ไม่เป็นไร
อ๋อพี่เป็ดอยู่
ถึงว่า
มาอีกหนึ่งจังหวะนะครับ
เชียงรายใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เปิดบอลมาจังหวะนี้สวยงามทีเดียวครับให้
ผมอยู่พัทยาเอง
นะครับ
กับพนุวัฒน์จินตะไหลเข้ามานี่โอ้โหโดนสกัดนิดเดียวครับ
เป็น ภาพที่สวยนะครับของ กลุ่มแฟนคลับ ทั่วทุกสโมสรของเมืองไทยก็ว่าได้ครับนะครับในการแลกของที่ระลึกนะครับ
จังหวะนี้ โดนชนแต่กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบครับพนุวัฒน์
ถือว่าเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับทุกสโมสร
จะเปิดเข้าไป โอเบียน่ารออยู่แล้วนะครับไปติดผู้เล่นของ
ท่านรัฐมนตรีท่านก็ยืนยิ้มชอบครับนะครับสำหรับท่านรัฐมนตรีวิสารนะครับพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านก็
เชียงรายสกัดออกไป และนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับเดียเชนโก้ ล็อกจังหวะหนึ่งเปิดเข้ามาแล้วก็โอ้ไป
นะครับมีแต่รอยยิ้มครับวันนี้ครับพร้อมกับท่านนายกไมชัยฤทธิ์นะครับท่านสทเมธาสิทธิ์สมลาครับนะครับ
กักตำแหน่งกันเองครับจังหวะนี้ นี่ครับ
แล้วก็ลืมไม่ได้ครับท่านนะครับผู้กำกับสภ.
เอฟเฟ่เนี่ยไม่ปล่อย
หนองปลือครับท่านก็มาดูแลนะครับนี่ครับ
ถ้าปล่อยมานิดนึงก็มีโอกาสครับดาริงตันมีโอกาสที่จะยิงเหมือนกัน
ท่านสมนึกจันเก่งครับนั่งอยู่ด้านบนนะครับสำหรับท่านผู้กำกับนะครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะนะครับเดียเชนโก้โดนชนล้มลงไปแต่ว่าเอฟเฟ่ได้มงนะครับกรรมการให้ลูกได้เปรียบไปแล้ว
เกิดกันเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับใส่เสื้อสีขาวพัทยายูไนเต็ดอดีตนายอำเภอของบางละมุงของเราครับแต่ปัจจุบันครับท่านเป็นนะครับว่าที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วครับท่านชาวลิตแสงอุทัยนะครับ
แต่มงเนี่ยไปโดนเซฟของธนงศักดิ์พันพิพัฒน์ครับนี่ครับ เดียเชนโก้ล้มลงไปเอฟเฟ่ได้มงครับธนงศักดิ์เซฟออกมา มาดูจังหวะนี้ครับ
ที่เป็นนายอำเภออยู่บางละมุงถือว่าฟุตบอล
ต้องบอกว่าเป็นจังหวะแข็งแกร่งของ
นะครับเมือง อำเภอบางละมุงแล้วนี่สุดยอดครับ
ผู้เล่นจากเชียงรายทีเดียวครับ
นะครับ
นูรุนเนี่ย
Well, this is of course one of our classical traditions in Thai Premier
ลากเข้าไปถึงเส้นหลังนะครับเปิดเข้า มา ไม่มี
ให้น้องเขาประกาศ
League.
ผู้เล่นของเชียงรายนะครับ
รางวัลต่อไป
อนุรักษ์ศรีเกิดนั้น เซ็งเลย
For exchanging gifts.
มี
ปลายเปิดไปพื้นที่ว่างให้กับวิลเลียม เอาแล้วครับได้ตั้งป้อมโยกเข้ามาตัดเข้ามาได้แต่ว่าลึกเกินไป อ้าวได้จุดโทษครับลูกนี้ เป็นจุดโทษนะครับ จังหวะที่ทางวิลเลียมซูซ่าดาซิวา ลากตัดเข้ามาตรงกลางนะครับ ในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินนิติภูมิ
ขอความกรุณาแฟนบอลฝั่งตรงข้ามครับอย่าได้ปาสิ่งของลงมานะครับขอความกรุณาครับ
เดี๋ยวเราต้องดูภาพช้ากันละครับว่าจังหวะนี้
นะครับ
เป็นยังไงกัน ดูครับ จังหวะจะ พลิกเข้าไปนี่จังหวะแรกได้แล้วนะครับจังหวะที่2มีการปะทะกันแล้วครับ
โอ้จังหวะนี้โดนดูนะพอจิ้มไปแล้วเนี่ยนี่ครับโดนทางอภินันท์สวนทองนะครับ
นะครับ
เข้ามาดูครับ เข้ามากระแทก
ขอความกรุณาครับนะครับ
คือบอลไปแล้ว
ล้มนะครับ
ครับ
แฟนบอลฝั่งตรงข้ามครับนะครับเราเข้าใจ
บอลไปแล้ว
อานนท์ลูกนี้ยิง 1-0 ครับเชียงรายขึ้นนำนะครับ นำพัทยาไปแล้ว 1-0จากอานนท์สังสาน้อย
ผู้ทำประตูให้เชียงรายยูไนเต็ดครับได้แก่ ผู้เล่นหมายเลข 23ครับอานนท์สังสน้อย
เอาละครับตอนนี้ นั่นหมายความว่าพัทยาจะต้องพยายามตีเสมอให้ได้ไม่อย่างนั้นนี่ โอกาสตกชั้นของพวกเขานี่มีสูงแม้ว่าจะเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับ เพราะตอนนี้ราชบุรีคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยนำไปแล้ว
ดูนะครับหลอกนิดหนึ่งครับ หลอกว่าจะยิงไปทางขวาของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนมายิงทางซ้ายครับ นี่เป็นกองเชียร์ของพัทยาไม่ค่อยพอใจนะครับ
ใจเย็นนะเอาขอความกรุณาครับไม่แฟนบอลครับ
มีแฟนบอลวิ่งลงมาในสนามนะครับ
ไม่เป็นไรครับเกมยังไม่จบครับ นะครับ
แหมมันเป็นเกมที่แข่งขันนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะ
ก็เป็นทางพัทยายูไนเต็ดครับแพ้คาบ้านให้กับ ทาง
And of second half ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เชียงรายยูไนเต็ดไป 0-1 นะครับ
Please calm down everyone.
พัทยาต้องไปลุ้นต่อในนัดสุดท้ายในขณะที่เชียงรายยูไนเต็ดรอดพ้นการตกชั้นนะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 นะครับ คุณสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมและผมโยธินอาริกาเลิศลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ